สา
สวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับคุณเบียร์ Channel นะครับผมวันนี้นะครับ
เป็นคนไทย
ก็พาพี่ๆนะครับมาชมนะครับวิธีเลี้ยงกุ้งฝอยนะครับอ่าเป็นการทดลองเลี้ยงกุ้งฝอยจากแหล่งธรรมชาตินะครับพี่ๆ
อยู่ซื่อๆแล้วลืม ว่าเจ้าของถ่าย
อ่าตอนนี้นะครับเราก็ได้นำกุ้งฝอยนะครับอ่ามาเลี้ยงนะครับตอนนี้นะครับ อ่าอันนี้คือ อี พี ที่สองนะครับพี่ๆ อี พี แรกเราก็นำมาเยอะพอสมควรนะครับ อี พี ที่สองเราก็ หามาเรื่อยๆนะครับหามาสะสมมาเรื่อยๆสะสมพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เรื่อยๆนะครับ เวลาเขาไข่เขาก็จะได้ไข่เยอะๆนะครับผม
ที่กี่ลองพูดดู
อันนี้เป็นการเลี้ยง กุ้งฝอยครั้งแรกนะครับที่เลี้ยงนะครับผมตอนนี้ก็ให้พ่อนะครับไปใส่ตุ้มมานะครับผม กุ้งฝอยจากแหล่งธรรมชาตินะครับพี่ๆก็
มีจักบาท
ก็นำมาเลี้ยงนะครับเพื่อจะได้ปลอดสารเคมีนะครับจาก เวลานะครับเขาฉีดสารเคมีแล้วน้ำจากสารเคมีลงในบ่อนะครับพี่ๆก็อาจจะทำให้กุ้งนะครับ
แต่ยังว่าบ่มีจักบาท
ไม่สะอาดนะครับหรือมีสารเคมีตกค้างนะครับผมก็ตอนนี้นะครับก็จะ
มาได้ซื้อ ซื้อ
นำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขานะครับมาเลี้ยงนะครับผมแล้วก็กิน สะอาดด้วยนะครับพี่ๆพี่ๆเคยเลี้ยงกุ้งไหมครับคนไหนที่เลี้ยงกุ้งนะครับก็สามารถแนะนำคุณเบียร์ Channel เข้ามาได้นะครับพี่ๆก็ อยากจะแชร์ประสบการณ์นะครับก็สามารถทักมาบอกได้นะครับวิธีเลี้ยงกุ้งนะครับของเรานะครับอันนี้คือครั้งแรกในการเลี้ยงกุ้งนะครับพี่ๆ เดี๋ยวจะใช้โซลาร์เซลล์นะครับ ในการเป็นออกซิเจนให้เขานะครับเดี๋ยววันหลังนะครับจะถ่ายให้ดูนะครับพี่ๆตอนนี้นะครับกุ้งของเราที่ไปใส่มานะครับผมก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยครับพี่ๆดูดิ
เอ๊ะ
โอ้โหเอาไปคั่วกินดีไหมครับ
ว่าสิมี
ดูสิครับโคตรเยอะเลยครับผมแถวบ้านพี่ๆกุ้งเยอะแบบนี้ไหมครับผม ช่วงนี้น่าจะมีเยอะนะครับ นี่นะครับผม พ่อก็ได้ทำการ เอาลงมาให้ดูนะครับก็น่าจะไปใส่เยอะอยู่พอสมควรนะครับพี่ๆจริงๆแล้วหากินไม่ยากนะครับกุ้งนะครับแถวบ้านเรานะครับผมค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแต่ว่า อาจจะมีสารเคมีตกค้างหรือเปล่านะครับด้วยความกังวลนะครับผมก็เลยต้อง
หาถุงไม่พอมาใส่กุ้ง
หานำมาเลี้ยงนะครับผม
ถุงขนมอยู่
ทดสอบดูนะครับอยากเลี้ยงนะครับแต่ก็เห็นพี่ๆเกษตรกรเลี้ยงกุ้งหลายท่านนะครับเลี้ยงมานานแล้วนะครับผมก็ได้ศึกษาหาข้อมูลบ้างแล้วนะครับผมก็ได้นำมาเลี้ยงลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม
เราหมกกาแฟนี่นะ
ก็ค่อนข้างหากินลำบากนะครับเวลาจะไปเอาก็ลำบากใช่ไหมนะครับพี่ๆเราก็เลยจะเอามาเลี้ยงนะครับผม
บ่มีบ่อยู่แล้วนะ
นี่ครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของเรานะครับ
ก็บอกกินกาแฟอยู่ทางในนี่นะบ่มีบ่ถุงขนมอะนะ
อย่างเยอะเลยพี่ๆดูดิ เนี่ยโคตรเยอะเลยนะ นี่ยังไม่หมดเลยเนี่ย นี่โคตรเยอะเลยดูดิ อืม เดี๋ยวจะอีก เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ บ่อเลี้ยงกุ้งของเรานะครับผม ว่าบ่อเลี้ยงกุ้งของเรานะครับเป็นยังไงนะครับผม
วันเศร้านะ
ขึ้นกับข้าวบ่บ่ข้าว
อันนี้มีต้มกุ้งนะครับ ที่เราเอาไปใส่มานะครับ ผมโคตรเยอะเลย นะครับ พี่ๆอยู่จังหวัดไหนกันบ้างนะครับ ก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ พี่ๆอ่าอันนี้คือบ่อกุ้งของเรานะครับ เป็นบ่อ ผ้ายางนะครับ ผมก็นี่นะครับ จากที่นำกุ้งมานะครับ เราก็เทลงไปอย่างนี้เลยนะครับ อ่าเทไปอย่างนี้เลย ปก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 นี่นะครับ กุ้งของเรานะครับ ผม อย่างเยอะเลยนะครับ พี่แต่ก็ ที่นำมาเลี้ยงนะครับ ยังไม่มียังไม่ตายเลยนะครับ กุ้งนะครับ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงดีนะครับ ผม ข้างบนก็ใส่สแลนนะครับพี่ๆบังฝนบังอากาศให้เขาหน่อยแล้วก็ <laughs> นะครับ แล้วก็มี กิ่งมะพร้าวด้วยนะครับ อันนี้เราเลี้ยงเป็นบ่อน้ำกึ่งดินนะครับ ผมเพื่อให้เขาแข็งแรงนะครับ ผม เดี๋ยวจะมีออกซิเจนบ่อนะครับ เดี๋ยววันหลังจะถ่ายดูนะครับ พี่ๆตอนนี้เราก็ทดลองเลี้ยงอยู่นะครับ ผมก็ใครที่มีความรู้นะครับ ก็สามารถสอบถามเอ้ยใครที่มีความรู้ก็ บอก มาได้นะครับแชร์ข้อมูลให้ให้คุณเบียร์ชาแนลดูได้นะครับ ผมก็มือใหม่นะครับ ผมก็ฝากไปด้วยนะครับที่ คุณเบียร์ชาแนลนะครับ ขอบคุณครับ